กาญจนบุรี ด่วน พ่อเมืองกาญจน์ ร่อนหนังสือถึงนายอำเภอ 13 อำเภอ ประกาศใช้ไม้แข็ง พบต่างด้าวขนแรงงานเถื่อน ขนยาเสพติด เพิกถอนสถานะของคนต่างด้าว หรือคนไม่มีสัญชาติไทยทันที ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อเวลา 20 นาฬิกาของวันนี้ นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้มีหนังสือด่วนที่สุดถึงนายอำเภอในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีทั้ง 13 อำเภอ เรื่อง การถอนสัญชาติไทยของผู้ซึ่งมีสัญชาติไทย และการยกเลิกเพิกถอนสถานะของคนต่างด้าว หรือคนที่ไม่มีสัญชาติไทย ซึ่งกระทำความผิดเกี่ยวกับความมั่นคง เนื่องจากจังหวัดกาญจนบุรีได้ปรากฏข่าวผ่านสื่อออนไลน์เกี่ยวกับผู้ซึ่งมีสัญชาติไทย และคนต่างด้าวหรือคนไม่มีสัญชาติไทย ได้กระทำความผิดเกี่ยวกับคดีที่มีลักษณะเป็นภัยต่อความมั่นคง ได้แก่ คดีเกี่ยวกับยาเสพติด และคดีเกี่ยวกับการลักลอบนำพาแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย หรือแรงงานเถื่อนมีจำนวนมากขึ้น และมีลักษณะที่เป็นภัยต่อสังคม หรือเกิดอันตรายต่อความสงบสุข หรือความปลอดภัยของประชาชน หรือความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร เพื่อให้การแก้ไขปัญหาการกระทำความผิดดังกล่าว เป็นไปด้วยความมีประสิทธิภาพ อันจะก่อให้เกิดผลในการป้องกันและปราบปรามมิให้บุคคลต่างด้าวเข้าไปเป็นผู้กระทำความผิดกฎหมายมากยิ่งขึ้น ซึ่งก่อให้เกิดความไม่ปลอดภัยของประชาชนโดยรวม จึงให้อำเภอดำเนินการตามประกาศจังหวัดกาญจนบุรี และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ทราบโดยทั่วกัน ดังนี้จึงอาศัยประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่อง การสั่งให้คนที่เกิดในราชอาณาจักรและไม่ได้รับสัญชาติไทย โดยมีบิดาและมารดาเป็นคนต่างด้าว ได้สัญชาติไทยเป็นการทั่วไป และการให้สัญชาติไทยเป็นการเฉพาะราย ลงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2560 ข้อ 7 ประกอบกับประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่อง การกำหนดเขตพื้นที่ควบคุมและการอนุญาตให้คนต่างด้าวบางจำพวก ที่เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวออกนอกเขตพื้นที่ควบคุม ลงวันที่ 15 มิถุนายน 2559 ข้อ 6 วงเล็บ 1 และข้อ 7 จังหวัดกาญจนบุรี จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน